1 2 3 4 5กับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับ บุญวันก่อตั้งครบรอบ 32 ปีนะครับ ก่อตั้งวัดบ้านเขาบ่อนะครับนี่ เด้อนี่นะครับ นี่นะครับ พระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตาธิคุณนะครับ หลวงปู่พระมหาประกอบนะครับ พระครูสุนทรสุตานุกูลนะครับ นี่นะครับ รุ่นบุกเบิกของวัดบ้านเขาบ่อนะครับนี่ เด้อออกมาตั้งแต่สมัยที่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มา ที่นี่นะครับ วัดบ้านเขาบ่อแห่งนี้นะครับ ก่อนที่จะยกวัดล้างขึ้นเป็นวัดมีภิกษุนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยม นะครับ มาทำบุญใส่บาตรนะครับ บุญวันคล้ายวันก่อตั้งวัดนะครับ พ่อบัวเขียนตะลุวันนะครับ ทายกหนุ่มรูปหล่อนะครับนี่ บิณฑบาตปัจจัยนำหน้านะครับ ไม่ค่อยคุ้นเลยนะครับ พอเรียกทายกหนุ่มรูปหล่อนะครับ นี่นะครับนี่ใส่เสื้อสีเข้มเลยนะครับนี่ ญาติโยมมาแต่นู้นนะครับ วัดป่าคำเม็กนนนะครับนี่ มาด้วยกันกี่คันรถเนาะนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ สายทานศรัทธาทุกฝ่ายนะครับ ตั้งอกตั้งใจมาทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ บุญวันคล้าย วันเกิดของวัดนะครับ วันก่อตั้งวัดนะครับนี่ เด้อขอโทษขออภัยวันนี้กล้องเยอะเป็นพิเศษนะครับ <laughs> ถ่าย100ภาพจะได้สัก3ภาพนะครับ <laughs> ส่วนมากมีแต่ภาพที่คอขาดนะครับ รถติดบ่ครับนี่ นะครับ ขอโทษขออภัยเด้อนะครับ ได้ยินข่าวว่าทางอำเภอศรีสงครามนะครับ ฟ้าฝนชลทากระหน่ำลงมาเหมือนฟ้าทะลุนะครับ แต่มาถึงวัดบ้านเก่าบ่อนี่เหมือนเยี่ยวจักจั่นนะครับ <laughs> ไม่เหมือนกันนะครับ ฟ้าก็ไม่แรงลมก็ไม่แรงนะครับ แถววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ต้นสายอยู่นี้นะครับ แต่ปลายสายยังอยู่ถาวรเจติยมหาวิหารโน้นนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับ เด้อทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์นะครับ ตั้งใจมาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ วันก่อตั้งวัดครบรอบก่อตั้งวัด 32 ปีนะครับ เด้อ นี่นะครับ ยาวนานเท่าไหร่ก็ถามพระอาจารย์พระครูท่านนะครับเพราะเป็นรุ่นบุกเบิกของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พามาเผยแผ่ที่นี่นะครับ พระครูวิจิตรสุตาธิคุณนะครับหลวงปู่พระมหาประกอบนะครับ พระครูสุนทรสุตานุกูลนี่นะครับ รุ่นบุกเบิกนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้กล้องเยอะเป็นพิเศษนะครับ เดินไปไหนจะชนแต่กล้องนะครับนี่
ทางมาร่วมบุญ พระอาจารย์เพิ่น
นะครับ ถ่าย 100 ภาพจะได้สักภาพหนึ่งนะครับ
รุ่นแรกๆ เพิ่นได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์
นะครับ บิณฑบาตมาแต่ถาวรเจติยมหาวิหารนะครับ มุ่งตรงมาที่อุโบสถการเปรียญนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตารอใส่บาตรอยู่โน่นนะครับ
นิมนต์
เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะอำเภอพนมไพร เพิ่งเดินทางมาถึง นิมนต์หน้าหอแก้วนี่เลยครับ เพราะว่าแถวออกมานี่แล้วครับ
นิมนต์ครับ นิมนต์ครับ
นิมนต์หลวงพ่อพระครูสุวรรณ
หลวงพ่อพระครูสุวรรณธรรมาภรณ์ ด็อกเตอร์นะครับ รองเจ้าคณะอำเภอพนมไพรนะครับ ก็เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยนะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พ่อคำไมยศโยกไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ เมื่อตะกี้เห็นอยู่นี้นะครับเนี่ย <laughs> มันย้อนแสงนะครับ ท่านก็เลยไม่ชอบอยู่หน้ากล้องนะครับ <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับ โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พ่อคำไมยศโยกนะครับ
รองเจ้าคณะอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด ท่านก็ได้เมตตาเดินทางมาถึงด้วยความเคารพศรัทธาเลื่อมใสในพระคุณหลวงตา
สายละพ่อคำไม
พ่อพระครูวิจิตรสุตาธิคุณ ที่ว่าเป็นลูก
บ่ ศิษย์ผู้ใหญ่ อันบ่ได้ถ่ายรูปเจ้านี่ คนบ่มาเบิ่งเหรอเด้มัน
วัดบ้านเก่าบ่อ
พ่อคำไมยศโยกนะครับ โชเฟอร์ขับรถของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
พระพุทธเจ้า พระเจ้าแม่ขออภัย
ขอโทษขออภัยนะครับ แซวกันอยู่เรื่อยนะครับ ในฐานะที่คุ้นเคยนะครับ
หลวงตาเพิ่นขึ้นยืน
ญาติโยมบ้านบ่อบุนะครับ นี่มาทั้งครอบครัวนะครับเนี่ย
เหมือนกับเทวดาเนี่ยเตรียมสถานที่ไว้ให้ ว่ามีต้นไม้ใหญ่มันล้มไปทับกันบริเวณจอมปลวก สถานที่ตรงนั้นเป็นหม่องว่าง บ่มีต้นไม้
มาจากคนปฏิรูป โอ้ คัดแต่มือเอกมากกะคักเนาะ ปฏิรูปนะครับนี่ เด้อ ปฏิรูปมาสองนะครับ น้อยคำเม็กก็มาสองนะครับ หาดแพงไม่รู้มาเท่าไหร่นะครับ หาดแพงนะครับ ญาติโยมนะครับ ส่งแต่ตัวแทนมาเลยนะครับเนี่ย
แก่บวรพุทธศาสนา พวกเฮาก็ได้บูรณะสร้าง
เดินทางมาตอนใดนี่
สันติสุข
มื้อเช้านี่บ่ นะครับ มาแต่ไกลแสนไกลนะครับเนี่ย
ปี 39 จั่งได้เฉลิม
นะครับ ญาติโยมได้ยินข่าวบุญข่าวกุศลนะครับ ก็เดินทางมาร่วมใส่บาตรนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ น้อยคำเม็กนี่มาด้วยกันกี่ชีวิตนะครับ จักคนมานำกัน แม่ออกสาม แม่ชีหนึ่ง พระหนึ่ง กับคนขับรถอีกหนึ่งคนนะครับ เด้อ
พระธาตุพนมจำลอง เพราะว่าต้นไม้ใหญ่บังเด้อ เป็นพระธาตุพนมจำลอง ซึ่ง
นะครับ ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับเนี่ย
เป็นคนนครพนม
ขอโทษขออภัย
เป็นอนุสรณ์บูชาพระรัตนตรัย
ไม่ได้พกอะไรมาเลย
เป็นพระธาตุพนมจำลอง
นะครับ
ซึ่งบูชา
หลวงพ่อพระครูวิจิตรสุตาธิคุณนะครับ ประธานคณะศิษย์พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตนะครับ เด้อ นี่นะครับนี่ ญาติโยมแม่ขาวแม่ชีนะครับ เตรียมของใส่บาตรให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
มหาวีระวงศ์ นอกจากนั้นเฮาก็สร้างอุโบสถการเปรียญเนาะ สร้างอุโบสถการเปรียญ 2544 สร้างอุโบสถการเปรียญเพื่อเป็นที่ทำสังฆกรรมของคณะสงฆ์ เวลากุลบุตรมีศรัทธาเลื่อมใส บวชในบวรพุทธศาสนา เปิดมาพัทธสีมา ให้การอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เกิดเป็นพระภิกษุหลายรูปหลายองค์เด้ บวชที่วัดบ้านเก่าบ่อของเฮา เพิ่นก็ไปเจริญเติบโตในพุทธศาสนา มากมายหลายรูปหลายองค์ นี่พระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตาธิคุณนี่เป็นเจ้าคณะตำบล ได้เป็นพ่อของพระของเณรให้กำเนิดกุลบุตรในพุทธศาสนา นี่หลวงปู่บัดนี้ ว่าหั้นหลวงพ่อพระครูวิจิตร บัดนี้หลวงปู่ที่แฮงเฒ่าแฮงที่บัดนี้ หลวงปู่กอบ นี่พระครูสุนทรสุตานุกูล
โอ้ ย่านเด้เฒ่านี่เนาะ
บุกเบิก คันเป็นพระสมเด็จก็ขลังแล้วเนาะ
นะครับ
นี่หลวงพ่อพระครูสุวรรณธรรมาภรณ์ ด็อกเตอร์ นี่พระอาจารย์
32 ปีนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานำลูกศิษย์ลูกหานะครับ มาเผยแผ่ที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับนี่ เด้อ พระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตาธิคุณนะครับ ลูกศิษย์ชั้นต้นของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ถือว่าเป็นประธานศิษย์นะครับ พระครูภาวนากิจจาธรนะครับนี่ เด้อ หลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ ผู้เป็นทายาทสืบต่อนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ฝากฝังไว้นะครับ ดูแลวัดวาพระศาสนาวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ สืบต่อจากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุวรรณธรรมาภรณ์นะครับ รองเจ้าคณะอำเภอพนมไพรนะครับ เดินทางมาถึงเมื่อตะกี้นี้นะครับนี่ แม้จะอยู่ไกลแสนไกลนะครับ ก็มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยนะครับนี่ เด้อ สาธุ สาธุ
จารย์กุ้ง จารย์กุ้งนี่ถึงแก่กรรมไปแล้ว เพิ่นเป็นช่างมาพาสร้างหลวงพ่อนาคองค์แสน ด้านหน้าอุโบสถของเฮานี่เห็นบ่
ขอโทษขออภัยนะครับ
มองไปทางใด
ต่างคนก็ต่างอยากได้ภาพไว้นะครับนี่
หอพระไตรรัตน์ หอพระแก้วนี่ ก็มีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุบนชั้นยอด ชั้นที่ 1 ชั้นยอด ประดิษฐานพุทธปฏิมากร และก็พระบรมสารีริกธาตุ ชั้นที่ 2 ก็พระแก้วมรกต และก็เป็นที่ประดิษฐานพระธรรมคือพระไตรปิฎก
มีพ่อชัยนะ พ่อชัยนะครับ เป็นคนถ่ายบาตรให้นะครับ ครูบาอาจารย์นะครับนี่ โอ้ สายยาวอยู่นะครับนี่ นึกว่าไปทำไร่ไถนาหมดแล้วนะครับ สาธุ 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 นะครับ แถวนี้จะเป็นญาติโยมบ้านบ่อชะเนงนะครับนี่ <laughs> บ้านบ่อชะเนงกับบ้านแสนสุขนะครับ ข้อยย่างก่อนเจ้านี่ได้อ จะสิได้รูปเจ้าเด้อ พ่อบัวเกียนตะลุวันนะครับ ทายกหนุ่มรูปหล่อนะครับนี่ สาธุ สาธุ คักแน่อยู่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมผู้มีกุศลศรัทธานะครับ ตั้งอกตั้งใจมาทำบุญนะครับ วันครบรอบก่อตั้งวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ 32 ปีนะครับนี่ เด้อนะครับ โยมพี่สาวของหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ โอ้ มุมนี้สวยนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยเด้อนะครับ
แม่ใหญ่เหรียญ พรหมสวัสดิ์ นางณัฐการ พรหมสวัสดิ์ เด็กหญิงจันชนก พรหมสวัสดิ์ ถวายน้ำดื่มสามแพ็ค ผักบุ้งสามถุง ปัจจัย 2,119 บาท นอกจากนั้นหลวงพ่อพรวราโภ อุทิศให้ญาติญาติผู้ล่วงลับไปนี่ 100 บาท แม่ชีศรีดาสายแววพร้อมลูกหลาน 200 บาท น้ำดื่มสองแพ็ค อุทิศให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติญาติที่ล่วงลับไป เจ้ากรรมนายเวร นอกจากนั้นพ่อฉลาดแม่เพ็ญมิตร เวชพันธ์พร้อมครอบครัว ทำบุญครบรอบคล้ายวันเกิดวัดบ้านเก่าบ่อ 32 ปี 1,000 บาท นอกจากนั้นโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลหัวตะพาน ทำบุญเปิดโรงเรียน วันที่ 9 พฤษภาคม
พระอาจารย์สถิตปัญญาสิรินะครับ ผู้ดูแลน้ำดูแลไฟของวัดนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับนี่ เด้อ เจ้าอธิการบุญเลิศ ฐิติญาโณนะครับ
บำรุงวัดบ้านเก่าบ่อ
พระอาจารย์สการ อรัญ ขิปปาภิญโญนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ นี่นะครับ รถติดนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ สายไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับ
นอกจากนั้นวันนี้
เด้อ นี่นะครับ สอบได้เปรียญธรรม 8 ประโยคใหม่ๆ นะครับ พระอาจารย์มหาดำรงนะครับ กิตติสาโลนะครับ ตัวแทนของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ สอบได้จริงๆ นะครับเนี่ย กว่าจะได้นี่ผอมเลยนะครับ กว่าจะสอบได้เปรียญธรรม 8 ประโยคนะครับ เด้อ
บัวสอน พวงทอง พร้อมลูกหลาน บริษัท YPT Corporation จำกัด สมุทรปราการ พร้อมด้วยชาวบ้านโคกล้อ อำเภอกุดข้าวปุ้น เป็นเจ้าภาพโรงทานไอศกรีม ในช่วงเช้า นอกจากนั้นดอกไม้สวยๆ
ใส่บาตรกับพระผู้ใหญ่จะได้บุญใหญ่ๆ นะครับเนี่ย เด้อ ใส่บาตรกับพระผู้ใหญ่นะครับ บุญจะได้ใหญ่ตามนะครับเนี่ย เด้อ
โดยคุณแม่แดง รัชนี เรณุนันนะ อยุธยา พร้อมคณะ
สงสัยจะมาแต่ปฏิรูปนะครับเนี่ย ขออนุญาตถ่ายภาพครูบาอาจารย์นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานี่นะครับ แต่ละรูปแต่ละองค์ที่เคยพระเดชพระคุณหลวงตาบวชให้นะครับ นี่ว่าที่นะครับ ว่าที่มหานะครับเนี่ย
ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เพราะจิตของผู้ให้นั้นยิ่งใหญ่เสมอ เนี่ย เวลาเฮาให้ เฮาสงเคราะห์โดยไม่หวังผลตอบแทนเนี่ย มันมีผลาอานิสงส์มาก
ทำบุญกับพระองค์ใหญ่ๆ นะครับ จะได้บุญใหญ่นะครับเนี่ย อันนี้พูดเล่นเด้อนะครับ
ของหอมอย่างนางโกสาตะกี นางดอก
นะครับ ขออนุญาตมาถ่ายช่วงท้ายๆ นะครับ ช่วงท้ายๆ
ดอกไม้สวยๆ ได้ทราบข่าว
พระอาจารย์มหาเชา ฐานรัตโตนะครับ จากจันทบุรีนะครับ นำพาคณะสงฆ์และญาติโยม มาปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับเนี่ย
ปรารถนาที่จะทำการบูชา ก็เลยเหลือบไป
สาธุ สาธุ
ดอกบวบสีเหลืองอร่ามริมรั้ว คิดว่าเราจะเก็บดอกบัวนี่แหละนะ ดอกบวบนี่แหละไปบูชาพระรัตนตรัย ก็ได้เก็บดอกบวบขมสีเหลืองอร่ามงามตา เดินมุ่งหน้าไปสู่พระเจดีย์ ยังไม่ถึงพระเจดีย์ เจ้ากรรมนายเวรมาในรูปของแม่โคนะ ได้วิ่งเข้ามาเบียด
โอ้ ยังเหลือไกลอยู่นะครับ สายยังยาวอยู่นะครับนี่ เด้อ ครูบาอาจารย์นะครับ ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่
ปราสาททิพวิม นะ มีดอกบวบเหลืองอร่ามเป็นทองคำเป็นเครื่องประกาศบุพกรรม นางพิจารณาว่า เอ๊ะ สมบัตินี้เราได้แต่ใด